ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน EP นี้ก็ยังจะคงพูดถึงพี่ปองอยู่นะคุณเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่แกเจอมรสุมมากมายหลังจากที่เก็บเสื้อผ้าสิ่งของแล้วก็รูปภาพของตัวเองออกจากบ้านไป แต่เสือกลืมภาพของเจ๊ติ๋มทิ้งไว้ โดดเดี่ยวเดียวดายในห้องนอน ไม่น่าเชื่อชีวิตพลิกผันจากหน้ามือแม่งเป็นหลังส้นตีน เจอแฉยับสารพัดอย่างตั้งแต่แบบ สมัยบวชน่ะเจอแฉบอกว่ามีการมั่วสีกาแล้วก็บ้าพนันออนไลน์แล้ววิธีแฉง่ายๆสไตล์ทีวีพูลนั่นก็คือไม่ต้องมีหลักฐานอะไรมากมายมีแค่คน คลิปเสียงคนออกมาพูดบอกว่า จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ว่าเคยมั่วสีกาแล้วก็บ้าพนันออนไลน์ ทำไมกูถึงรู้เพราะว่ากูเคยซื้อทีวีพูลไง นะเท่านั้นยังไม่พอยังมีในเรื่องของหนี้นอกระบบเห็นบอกว่าเดือนละเป็นแสน นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเรื่องนี้ที่มีหลักฐาน นั่นก็คือสปก.300 กว่าไร่เห็นทางช่องเนชั่นเนี่ยแกลงพื้นที่ไป ถ่ายทำเลย นะฮะมันก็ทำให้ พี่ศรีสุวรรณ ซึ่งทานยาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แกก็คงแบบจะจอบบอนอยู่อะ ใช่ไหมหลังจากที่โดนขู่บอกว่าจะเตะปาก <laughs> มันก็ทำให้แกเงียบหายไป แต่ว่าตอนนี้พอแกได้จังหวะเท่านั้นมีหรือแกจะปล่อยไว้แกก็ออกมา โพสต์ถึงเรื่องนี้แล้วก็ไปร้องเรียนเพื่อที่จะดำเนินคดีกับทิดปองเราไปดูกันเลยปะ หน้าเฟซของลุงศรี ทุกวันเนี่ย แกก็โพสต์ตัวหนังสือตัวใหญ่ๆขึ้นมาบอกว่า ทิดพศอ้างว่ามีหนี้10 กว่าล้านจากการนำไปทำงานกุศล แต่ถูกเจ๊เปิดโปงว่าเอาไปซื้อที่สปก.กว่า300ไร่ แบบนี้อาจผิดกม.ต้องร้องให้ตรวจสอบเพราะที่สปก.ห้ามซื้อขายแลกเปลี่ยนเว้นแต่จะตกทอดแก่ทายาทแล้วทิดไปซื้อมาจากไหนและได้มาอย่างไร กูไม่รู้ ก็ถ้ามึงอยากรู้มึงทำไมแม่งไม่โทรไปถามเองอะ มาโพสต์ทำแปะอะไรอะ โพสต์ไม่สาแก่ใจสีกูฟ้องแม่งเลยดีกว่า ยังจำและไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่มึงจะเตะปากกูไง ยังจำเอาไว้และไม่เคยลืมเลือนว่าแล้วแม่งก็ไปฟ้อง บอกว่าวันนี้ได้ทำคำร้องเป็นหนังสือส่งไปยังเลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมสปก.ย่อมาจากเสือกประกาศเองกู เพื่อขอให้ตรวจสอบที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดชัยภูมิว่ามีอดีตพระมหาปริญญา7ประโยควัดสร้อยทองและเครือญาติได้ทำการยึดถือครอบครองโดยการหาซื้อมาประมาณ300ไร่ตามที่ตกเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้นั้น จริงหรือไม่อย่างไรกูไม่รู้ กูก็บอกแล้วให้มึงโทรไปถามเอง เนื่องจากพรบ.การปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพ.ศ. 2518 ม. 39เอาเข้าไป เริ่มมาม. 39แล้วนะมึง อีกหน่อยแม่งกูว่าอาจจะถึงม. 112อะ ระบุเอาไว้ชัดเจนว่าที่ดินที่บุคคลได้รับสิทธิ์โดยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจะทำการแบ่งแยกหรือโอนสิทธิ์ในที่ดินนั้นไปยังผู้อื่นมิได้ เว้นแต่เป็นการตกทอดทางมรดกแก่ทายาทโดยชอบธรรมหรือโอนไปยังสถาบันเกษตรกรหรือสปก.เพื่อประโยชน์ในการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและในม 30/1 กูว่ายังไงแม่งก็ถึงม 112 แน่ๆยังกำหนดให้เกษตรกรและบุคคลในครอบครัวเดียวกันมีที่ดินในเขตปฏิรูปเกินกว่า50ไร่มิเนย นอกจากจะใช้เลี้ยงสัตว์ ก็เผื่อเขาไว้ใช้เลี้ยงลุงมั้ง โดยเฉพาะลุงตู่อ่ะ เห็นไหม ก็ เดี๋ยวนี้เห็นอะไรเดี๋ยวก็คุยกับปัวคุยกับกบ คุยกับม้า นะพี่ปองแกก็อาจจะเห็น ความสามารถตรงนี้ แกก็เลยแบบเตรียมที่เตรียมทางไว้ ซึ่งได้ไม่เกิน100 ไร่ตามที่รัฐมนตรี กระทรวงเกษตรกำหนด ดังนั้นการที่อดีตมหาปริญญาธรรม7ประโยคชื่อดังถูกระบุว่า ไปไล่ซื้อที่ดินสปก.กว่า300ไร่เพื่อปลูกยางพารา หรือให้ญาติญาติถือครอบครองที่ดินแทนนั้น เป็นการกระทำโดยชอบด้วยกฎหมายสปก.หรือไม่ อย่างไร กูไม่รู้ มาถามกูทำแปะอะไรอ่ะ ก็ขนาด เขาใหญ่เที่ยงอ่ะ ใครนะไอ้ลุงองคมนตรีลุงอะไรนะ ลุงยุทธอ่ะใช่ไหม นั่น เขาใหญ่เที่ยงแล้วก็ อีกคนที่เป็นองคมนตรีเหมือนกัน แต่ว่าไปสวรรค์แล้ว กูว่าไม่น่าจะใช่สวรรค์น่าจะเป็นนรก นั่นก็อะไรนะเขาสอยดาว นั่นก็เปรม ส่วนอีกเปรมหนึ่งนี่เปรมชัย อันนี้แม่งเสือดาว แล้วเสือดาวยังไม่พอยังสอยดาวอีก มันก็ไปถามมันสิแล้วก็อีกที่อะไรนะ ที่ภาคเหนือ เขาป่าแหว่งอ่ะ นั่นก็ศาล ใช่ไหม สร้างที่พักศาลอ่ะมึงไปถามเลยไป ถึงไหนแล้ว ซึ่งเป็นหน้าที่และอำนาจของเลขาธิการสปก.ที่จะต้องดำเนินการหรือสั่งการให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า ที่ดินดังกล่าวอยู่ที่ไหนอยู่ในจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของเครือญาติอดีตพระมหาหรือไม่มีลักษณะเป็นเช่นไรใช่พื้นที่สปก.หรือไม่ หากมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนมือจริง ก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายคือเรียกคืนกลับมาเพื่อจัดสรรให้แก่เกษตรกรผู้ยากไร้คนอื่นๆต่อไปทุย เกษตรกรผู้ยากไร้ องคมนตรียากไร้พ่อมึงเหรอ ฮะ เปรมชัยนี่มึงยากไร้ใช่ไหมฮะ แม่พูดมาแล้วของขึ้นเนี่ย กูไม่แปลกใจเลยทำไม พี่ปองเขาถึงแบบ เตรียมที่เป็นทางไว้ ก็นี่ไงอาหารสัตว์นี่ไง เพราะที่ดินสปก.ห้ามซื้อขายแลกเปลี่ยนเว้นแต่จะตกแก่ทายาทเท่านั้น ส่วน พี่ปองเนี่ยแกก็ไม่ยอมเหมือนกันคุณ ยอมหักแต่ไม่ยอมงอเพราะว่าแกเนี่ยได้โพสต์ พญา เป็นภาษาอีสานเป็นการแสดงจุดยืนของตัวแกออกมาบอกว่า เที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าสิถอยหลังให้เขาเหยียบตายก็ตายหนาพูนเขาจังย่องว่าหาร ก็หมายความว่าแกพร้อมที่จะสู้ตาย ยอมหักแต่ไม่ยอมงอด้วยความ อารมณ์ร้อนของแกด้วย ตอนที่ศึกมาใหม่ๆคุณเห็นไหมฮะเจอกวนตีนไม่เท่าไหร่จะเตะปากคนแล้วอ่ะ ใช่ไหมมีหรือว่าคนอย่างพี่ปองแกจะยอมใครง่ายๆ โดยเฉพาะน้ำหวานของแก ที่แบบบ่มมาแบบ45กว่าปีอะ บวชมาแม่งตั้งแต่เด็กสึกออกมาตอนอายุ40กว่ามึงลองคิดดูว่า มันจะหวานขนาดไหน เนี่ยถือว่า เป็น มรดกล้ำค่าของโลกชิ้นหนึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องตามกันต่อไปเรื่องนี้ คงจะยาวนะฮะเพราะฉะนั้น EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีขอขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ